ไม่สนคำวิจารณ์ หญิงวัย 61 ปี ตัดสินใจมีลูกกับแฟนหนุ่มวัย 24 ปี แม้แต่งงานไม่ถึงปี เดี๋ยวก่อน เมนหมดหรือยัง เล่าต่างแดนสวัสดีครับ เชอริล หญิงชาวอเมริกันวัย 61 ปี ซึ่งเพิ่งแต่งงานกับแมคเคนหนุ่มวัย 24 ปี เมื่อปี 2021 และถึงแม้ตอนนี้ทั้งคู่ยังแต่งงานกันไม่ถึงปี แต่เพื่อเป็นการพิสูจน์ความรักที่มีให้กัน ทั้งคู่ตัดสินใจที่จะมีลูก แม้จะยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะหาแม่อุ้มบุญหรือบุตรบุญธรรม แต่พวกเขาก็เริ่มซื้อรถเข็นเด็กเตรียมไว้แล้ว อันที่จริงฝ่ายหญิงเคยมีลูกมาแล้ว 7 คน รวมหลานอีกก็ 17 คน ตามรายงานของ Daily Star เชอริลวัย 61 ปี และแมคเคนวัย 24 ปี เขาได้พบกันในที่ทำงานในปี 2012 ก่อนจะขาดการติดต่อกันไป 8 ปี และกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งในปี 2020 ซึ่งทั้งคู่ต่างตกหลุมรักกันทันที หลังจากคบหากันได้ 1 ปี แมคเคนก็ขอแฟนสาว แฟนสาวก็ได้ แมคเคนก็ขอแฟนสาวแต่งงานในเดือนกรกฎาคม และแต่งงานกันในเดือนกันยายนที่รัฐเทนเนสซี สหรัฐอเมริกา พวกเขายังถ่ายทอดสดงานแต่งงานสุดโรแมนติก บนแอปพลิเคชัน TikTok ซึ่งมีผู้เข้ามาชมมากกว่า 20,000 คน การแต่งงานของคู่รักต่างวัยถึง 37 ปีทำให้เกิดประเด็นการถกเถียงมากมายบนโลกอินเทอร์เน็ต โดยมีบัญชี TikTok ของทั้งสองคนที่มีผู้ติดตามมากกว่า 2.2 ล้านคน เชอริลกล่าวว่าแมคเคนอยากมีลูก ถึงแม้ว่าเธอจะมีลูกไม่ได้แล้ว แต่ก็ยังอยากเป็นแม่ของลูกเขา ดังนั้นเธอจึงตัดสินใจยกระดับความรักของพวกเขา แต่เนื่องจากอายุของเชอริลทั้งสองจึงตัดสินใจมองหาแม่อุ้มบุญหรือรับเด็กไปเป็นบุตรบุญธรรม แต่แผนการนั้นยังอยู่ระหว่างการหารือ แม้ว่าไม่ได้มีการตัดสินใจขั้นสุดท้าย แต่ทั้งสองก็ตั้งตารอการมาของลูกน้อย และได้ซื้อรถเข็นเด็กมาแล้วด้วย ขณะบรรดาลูกทั้ง 7 คนของเชอเรล โดยลูกคนโตอายุ 41 ปี ส่วนลูกคนสุดท้องอายุ 29 ปี ทั้งคู่อายุมากกว่าแมคเคน แต่พวกเขาก็สนับสนุนความต้องการของแม่ที่มีกับสามีใหม่ และเอ่ยปากว่าจะช่วยเลี้ยงน้อง เชอริลพูดอย่างตรงไปตรงมา เธอบอกว่า หลายคนบอกว่าฉันแก่แล้ว และฉันไม่เหมาะกับการที่จะเป็นแม่วัยนี้ แต่ฉันไม่ได้กังวลว่าจะดูแลเด็กไม่ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจาก The Sun สวัสดีครับ